ตสบายดีฮัลโหลสบายดีมาทุกคนเนาะมือนี่เป็นเทธอทําอีทเนาะที่ว่าไม่ทานน้องสายมาทายอีทหลากหมาในห่นจนูจุดแดงเหมือนโม่นเนาะวายยอเต็มเจอมาอยู่อะเต็มเจอตเต็มเจอแนะนำคนได้ไหมแนะนำกล้องเนะี่ย สื้อเนอะซื้อซีมีมือนีไหมเดี๋วนี้มาตัมาตองมาตัมาตองโอเคพอบหรือเปล่าชอร้อมมาตองมีสองหน่วย,วยทุกคนมื้อนี้เขาสิมาตั๋มาตองกับน้องชายคนละหน่วยนี่คนละหน่วยกินหมดอกันหน่วยนึงนี่ยุงย่งยุง่ง <laughs> แล้วก็ะซีมีนี่กระปูคั้วทุกคนมืน้อเช้าวไม่หาก็ได้มาแต่ตลาดเนาะที่จริงกันยังอยู่เขาจงไวเท่าละหน่อย หอมผักข่แยงกินทอดแกเอาเนี่ยโมเมท์มาอุ้ยต่แล้วอยู่ตัวแหละยุยยุ่ยก็คือว่าคึ้อยากกินตำซมแต่หัวแรงตอนสวยพักปุยากกว่ามาแยกกินตอนแรงอ่ะเสอเอฟบอกเพ็ดมิงเสอสองหน่วยว่าเสอสองหน่วยทีกินได้ยังไงเส้นน้ยเดียวเนาะเนาะเส้นสองอ่ะเพ็ดกอเสอสองหน่วยเส้นน่อยเดี๋ยวก็ได้ซื้อหน่อยเดียวก็ได้ซื้อหน่อยหน่อยหนึ่ง อ่ะโอเคนี่เสื้อลายเจ็บลายน,น,น,าน,นีน้ำตาลเนาะคณน้ำตาลก็เื้ออาบีนีนนนกกนนน่เนาะตอาตปมเทศเอ้ด้วค่ะตามเพื่ออีเมลเด้อเด้อตัอกตัก,ตกเพียกัสตักเอาไว้เสื้อเอ้เอาไวนะ้นะมันมีเนกาซีเซอร์หก้วย มีเนาะเด็กไอ้หมิงก็ขายหกสิบพันและสุดเมื่อวานเราไปยินขายตำตำโต้งมาทุกคนเนาะอินำปลาพานอนอินตำปลาไอ้หมิงยิ้มเดี๋ยไอ้หมิงชื่อบังคับเหรออ้าออบได้าสามนี่อืมแซ่บตำเยอะๆจ้ามาเด้อมาเด้อ เลยอะมิงอะเงยนึ่งอาตกลังแค่อดีใยห้องอีเมานกัตามเลยเอ๊ะเขา,าบอกมึง ใหญ่ทำอะไรอยู่เลบนี้ออยู่แอ๋อุงยนงเอผด่ะตามพี่ก็แม่ยม่ให้เข้ากันเลยตามพี่ก็จะทำใ้ยงเจอยุงเอเหงายำเลยอย่างนี้ทุกคนอยาก้เขาจะมาเบิ้งตุ๊บไอ้ไอ้หนิงเราบุปากันเด้อบุปผาเราต้องยุงมันก็กับตลอด มีเฮนกเดลวมบอกบอกไรลมทุกคนทุกคนคิดว่าี่เป็ดตะแสเนาะนายก็แบบะเสีบเนาะคิดคิดคิดบางคนกลยถามว่าชิเป็ดตะกินยี่บ่ให้อสายแต่มากินลองเบื้องตีนเนาะเขาบอกองเบื้อไบนี้อืมหวานชิวเซอร โอเคช่วง okay. be ่มันเป็นเค็มหมล้วว่ะคือสีเค็มตรงนี้เนาะค่อยเมันี้นะเค็มเจะไมมงกอมม่งเสเออดเ็มเออไดกินไมีนงจมัเค็มหอเค็มเนาะโอเค่เป็นดีย่เค็ม่ทำดีๆอยู่ได้ล้ละะละละ ไ้ลเพื่อนนี่ยเจอบอคิวบ่อเพื่อนบอก่อเน้าตอนใูแล้วหาอันเจอในนึงเอาไปกลับในนึงก่อน้นน้อยมันยังหงดหงิดเลนี่หงดย ยุ่งยุ่งนยะุ่อืมหอมน้ำปวนอ,อ,นอ,อ,นนะวอ่อนๆพอแบบมึงซ้อนซื้อตุ๋ตายได้ไนะยงมันละมีกินเม็นอ่อนๆ ได้ปะได้แล้วปะได้แล้วานี่นมาเด้อแต่ต้องสพนเด้อมิงคอไรมิ้งมาถามกะไรดมไม่เอาอาจะโคกโคกระชาพันมิเ ปยยังํามาแลว่ะเดราะกู่อันกไดูกเหตน้แวต่องึเอแหลลกอะซ่บไโซบ่อร่อยอืน่าอร่อยจแซ่บบ่อร่อยจนันมิง พ่บ้แมอ่อับมันตูทุกคนบอสให้ว้าเลยเนาะทุกคนแค่มขี้เติมเมตุกัยังกินอันนี้มตไมต่มตู้จะกลิ่นนาเมลมาได้เนาะเพราะว่าเมตูแล้กินเนะแล้วกลินเราจะกินประแดกได้เอาไวท้ทีก่อนห่อยกเลิกกปิดหาเครื่องบระจาเครื่องบดรดอวทุกคนนี่นะคะตํา ้องเด้อทุกคนต,ต่มัต้งยั่วๆเนาะมาเดิอมาเด้อหนึ่งสองสามอือห้่กินแบบส้นใจส้นใจอือไอเกือดอ่ลองให้ทุกนดแบบสนใจสนใจเส้นใจน นี่พักกันจองแล้วน,นี่มาานกินเยู่วบกวบกตอนีกินกวบบกวบมาไอ้คือ,คอ,อนกิน <c oughs> ้นตอนนี้เริ่มจะเปลี่ยนเรียนแล้วนึ่งคือเดินมาใกล้เนี่ยต,ตอย <c oughs> พะแล้วแล้วตอนนี้ผกม,ม่กินแล้ว <c oughs> <c oughs>

ใช่ป่ะมิ้นทุกคนมาเด้อมากินน้ำเดียวเด้อวัดเรืองสายกับรีวิวขนาดเลยอืจะไม่ชิคกอตัวไปกินก่อนเนาะทุกคนไหวมือหน้าเดี๋ยวเขาจะมาเฮ็ดคลิปใหม่เนาะถ้าว่าไผยมากก็ฝากกดไลค์กดแชร์สองเลยค่ะเนาะไผยที่ว่าอย่าเพิ่งเพราเขาสองคนมาเฮ็ดคลิปไปเลยกะอย่าลืมสนับสนุนกดรับกดซับสไคร้กดไลค์กดแชร์ของเขาเนบบอ้ะไหมบอ้เอฟซีกดรับกดเไลค์กดแชร์กดซับสไคร์้ได้ไหม ขอบใจเด้อบายมมาเกตเหมือนอืมรักนานี่่ะอยบักบบอืไป